แมตช์แล้วเจอ Afghanistan เนี่ยก็ดูจากบรรยากาศแล้วอาจจะเป็นนกกระปูดนะฮะเพราะบินไม่สูงมาก
อ๋อคือไม่ต้องเก็บมุมบนบน
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บมุมบนเพราะว่าเราไม่ได้ส่งภาพให้กับทาง ฟรีไฟเขาตรวจสอบนะฮะ
อย่างนกกระปูดที่ Afghanistan นี่บินหรือเดินนะพี่
เดินนะเดินแล้วนกกระปูดบ้านเราจะตาแดง
เกมกำลังจะเริ่มครับเก้าสิบนาทีที่ราชมังคลากีฬาสถานครับอยู่ด้วยกันตรงนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็เกมเริ่มครับใช้แล้วเป็นยังไงแต่มาถึงนี่จะเอาเลยครับพาทริกในกรอบ
เลือก
Patrik Gustavsson เบียดไปแล้วจะกลับมาลูกนี้ได้เป็นเตะมุมตั้งแต่นาทีแรกเลยครับธนวัฒน์จ่ายลูกนี้โอ้โหนี่ฮะลูกที่คิดถึงครับแล้วยกมาในกรอบแล้วเป็น Patrik Gustavsson ครับโอ้โห มาเร็วครับ หกนาทีเท่านั้นครับเป็น Patrik Gustavsson ครับโอ้โห
แม่แตะแล้วขวาครับเหมือนที่เคยบอกไว้เลยต้องยิงแบบนี้ครับโอ้พาทริก เท้าหลักให้แม่นครับแล้วซัดเต็มข้อหกนาทีนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์
โอ้โหนี่ตอนแรกจังหวะนี่เหมือนจะไม่ได้แล้วนะครับแต่บอลมันมาเข้าทางครับ
นำเร็วเลยครับ ดูครับจากจังหวะหยอดครับจังหวะหยอดที่หลายคนคิด
นี่ครับขึ้นมาเป็นนาทีที่หกครับหมายเลขเก้าครับพาทริกโชคโอ้โห ควายให้จังหวะแรกพาทริกพาทริกเก็บเล่นไม่ได้ มีคนถามว่าตกลงเรื่องแฟร์เพลย์ได้เรื่องจริงไหมครับพี่
เรื่องจริง
<laughs> เอาบอล จะสวนกลับด้วย แต่ Afghanistan ก็ไม่นิ่งครับ ตรงนี้แล้วเข้าทางพาทริกพาทริกมีอ้อมหลังแล้วมีชานรงค์เวียนคู่มาให้ไหมให้ชานรงค์พรหมศรีแก้วคัดกลับมาโอ้โหเจ้าตัวถนัดซ้ายให้นิโก้นิโก้เปิดแล้วครับโอ้โห วางลึกไปหน่อยครับ
พิรพัฒน์
เอาเจ้าอ่ะ
ประเดิมทีมชาติ
ตำแหน่งตัวเองแล้วดูซ้ายของอิรฟานครับซ้ายเปิดลูกนี้มาพาทริก
อย่าเป่าขอเล่นก่อน อย่าเป่าเฮ้
โอ้ย
ย
จบครึ่งแรกครับโอ้โหแม่อึดอัดดีแท้ครับคุณผู้ชม
รับงานมากะไม่รับโอทีเลยครับเป่าจบพอดีเป๊ะนะฮะประตูนาทีที่หกครับของ
อืม ครับผม
Patrik Gustavsson ครับทำให้ทีมชาติไทยครับออกนำ Afghanistan ครับอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำรองผู้เล่นไทยอ่ะที่อิชิ เรียกมาในตัวดีๆเยอะนะครับ
ครับผมเอาครับ
ประตูประตูเดียวครับ
เพื่อนยังพลิกเล่นไม่ได้ครับต้องย้อนกลับไปใหม่ก็ไม่มีมุมโอ้โหหนีไปเองนี่ครับอิรฟานเปิดลูกตีมาไม่ผ่านแล้วจ่ายขนานเส้นให้พาทริก
โอ้โห
โดนกระแทกลูกไหมได้เป็นทุ่มครับเนอนี่ฮะ แล้วแต่อารมณ์ครับ
แล้วแต่จะให้ฮะ
ครึ่งแรกลูกอย่างเหมือนกันครับเมื่อกี้มือของพาทริก แล้วฝากที่วรชิตยกมาสวยมากแล้วให้พาทริกเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห
Patrik Gustavsson ครับ สองศูนย์ ครับนาทีที่ห้าสิบสามครับ
โอ้ลุ้นแฮตทริกแล้วครับแล้วก็เป็นคนตั้งต้นจากจังหวะกระแทกเมื่อสักครู่นี้ด้วย
ดูเดี๋ยวดูท่าดีใจหน่อยดูท่าดีใจหน่อย
เดี๋ยวดูดูท่าดีใจครับท่าดีใจนัดกันมาครับกับมิเกลสันทำยังไงทำยังไง
นะ อ่า อ่านี่ครับทีเสิร์ฟครับทีเสิร์ฟทีพัก
ทำยังไงนั่นแน่อ้าวแล้วตัดไปให้ดู
อ้าว อู้
สองศูนย์ครับ ครึ่งแรกก็เงียบนะโอ้แต่ทำกันสวยลูกนี้ครับ
อ้าว
ตั้งแต่จังหวะยกให้มิเกลสัน
โยกไปแล้วเปิดลูกนี้มาไม่แม่นโอ้โหนี่กองหลังไม่คิดจะเคลียร์แล้วเวียเทพเปิดอีกทีแล้วได้ไหม
เอา
ยังไม่ได้ครับ
เพราะทีม ทีมแพทย์ก็พยายามยืดอยู่สองลูกครับวันนี้ได้มีโอกาสซัดแน่ครับตรงนั้น
ครับ พาทริกกับสุพนัทไปปั๊มมาแล้วให้มาที่ชนะชนะทิพย์โอ้โหยิงแล้วตรงตัวดิครับอ่า บอล ปียดลให้มาเล่นง่ายเลยครับพาทริกพาทริกฝากออกซ้ายมีถึงก่อนละเมียดไหมปาดมาติดแล้วออกหลังครับเป็นเตะกลายเป็น Afghanistan จะ แกะออกมาได้หรือเปล่าครับเนี่ย จะถึงปากซอยอยู่แล้ว
ของอ่ะนี่ไง
นั่นแหละครับโอ้โห
นี่ไงแล้วกรรมการนี่แก เที่ยวครับเป่าจบเลยครับ ก็เป็นชัยชนะของทีมชาติไทยครับ สองศูนย์ ครับนี่ฮะสองประตูจากสุดหล่อครับ Patrik Gustavsson นาทีที่หกแล้วก็นาทีห้าสิบสองครับ ก็สกอร์เท่ากับเมื่อสิบปีที่แล้วเลยครับเกมอุ่นเครื่องก็ เอาชนะได้ สองศูนย์ นัดต่อไปครับทีมชาติไทยจะเจอกับศรีลังกาในรอบคัดเลือกของฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับ
ครับ
ย้ำกันอีกครั้งว่าวันที่ยี่สิบห้านะครับ